ฉันกับสามีเลิกกันมาสองปีกว่า เหตุผลเพราะสามีทำงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว เรามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ฮัลโหล
โทรไปกี่ครั้งแล้วรู้ไหม
ก็คนมันทำงาน
ก็มีแต่ทำงานทำงาน มันถึงเป็นแบบนี้ไง
คุยเรื่องอะไร
อยากจะนัดไปเจอกันหน่อย
เรามีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกันอีก
มันมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกันวันนี้
เจอกันที่สวน ที่เคยเจอกัน
โอเค ตามนั้นแหละ
มีอะไรจะคุยด้วยเหรอ
เฉยจะไปอยู่กับแฟนใหม่ และจะเอาลูกไปด้วย
พี่ไม่ให้เอาไปลูกต้องอยู่กับพี่
จะเอาไว้กับพี่ได้ไง ในเมื่อเฉยก็รักของเฉย เฉยก็อุ้มท้องมา เฉยก็เลี้ยงมา เฉยก็มีสิทธิ์ไหม
อ้าวพี่ก็ดูแลลูกเหมือนกัน ให้เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยขาดตกบกพร่อง
ไม่ได้ ได้ยังไง ลูกก็ต้องอยู่กับเฉยดิ
ไม่ได้
ลูกต้องอยู่กับแม่สิ
เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาลูกไปอยู่กับสามีใหม่พี่มีสิทธิ์ของความเป็นพ่อลูกต้องอยู่กับพี่
ก็เราไม่ได้จดทะเบียนกันสักหน่อย จะมีสิทธิ์ได้ไง
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์สิทธิ์ของความเป็นพ่อไงตอนลูกเกิดในใบเกิด ชื่อบิดาก็ยังเป็นชื่อพี่อยู่เลยแล้วทำไมพี่จะไม่มีสิทธิ์ในตัวลูก ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้ เจอกันที่ศาลเลยแล้วกัน
ก็ได้ เจอกันที่ศาลก็ได้
ได้
ได้
ตามหลักกฎหมาย บุตรจะอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดาและมารดา กรณีที่ทั้งสองจดทะเบียนสมรสกัน จากกรณีเหตุการณ์นี้ บิดาและมารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรส บุตรซึ่งเกิดมาย่อมเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาแต่เพียงผู้เดียว ส่วนตัวบิดานั้นยังไม่ได้เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย บิดาหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเป็นผู้ไปแจ้งเกิดลงชื่อในเอกสารว่าเป็นบิดา และอยู่กินด้วยกันหรือไม่ได้อยู่กินด้วยกัน แต่ก็ยังเข้าใจว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะส่งเสียเลี้ยงดูบุตรใช้อำนาจปกครองบุตรได้ตามปกติ ก็ยังไม่ได้รับสิทธิตามกฎหมายค่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณ ถ้ายังไม่สะดวกจดทะเบียนสมรส บิดาสามารถมายื่นคำร้องขอรับรองบุตรได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวทั่วประเทศ เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการ ให้ความช่วยเหลือและดูแลทุกขั้นตอน รู้สิทธิ์ใช้สิทธิ์เข้าถึงสิทธิ์ได้ที่ศาลค่ะ